แล้วก็เป็นเครื่องถวายสักการะบูชาต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทำบุญทุกอย่างทุกครั้งนี่ญาติโยมเพิ่นให้รำลึกนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะว่าเฮาทำบุญเนี่ยเพื่อเป็นการบูชาต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะนั้นก่อนที่ถวายอหย่างต่างๆเนี่ยเฮาก็สิมีการกล่าวนะโมสวรรค์นอบน้อมรำลึกให้คำว่านะโมเนี่ย นอบน้อมแล้วก็รำลึกนึกถึงคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะว่าการเฮ็ดจังซี่ระลึกนึกถึงจังซี่ที่เป็นเป็นกุศลหลาย เพราะนั้นบุญทำบุญก่อนทำบุญทุกครั้งก็รำลึกนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าข้าพเจ้าทั้งหลายร่วมกันทำบุญครั้งนี้เพื่อบูชาต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อถวายต่อพระเจ้าประสงค์เพื่อได้ถวายความอุปถัมภ์บวรพระพุทธศาสนา ทำบุญกฐินเนี่ยว่าว่าถวายพระผ้ากฐินอย่างเดียวเลยแต่ว่าเพิ่นเอื้อนว่าเอาเหตุปัจจัยของการถวายผ้า มาสร้างน้ำทำบุญส่วนอื่น เป็นจตุปัจจัยเป็นเงินเป็นทองเป็นของ สิ่งใดที่วัดว่าอารามของเราจะยั่งประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับศาสนายั่ง เฮ็ดประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับชุมชนกับหมู่บ้านของเรา เพราะว่าวัดนี่คือว่าเป็นศูนย์รวมศูนย์กลางของญาติโยมศูนย์รวมทางจิตใจศูนย์รวมเบิดทุกอย่างทุกแนวสาธารณประโยชน์ของวัดว่าอาราม ตั้งแต่สมัยตั้งแต่ก่อนนี่ การสร้างบ้านแปลงเมืองสร้างถนนหนทางนี่อาศัยบุญกฐินด้วยญาติโยม เฮ็ดทางอ้อมบ้านอ้อมหยังนี่บ่ทันมีเทศบาลมาเฮ็ดแต่ก่อน มีแต่ว่าเฮ็ดทางไปทอดกฐินทางไปแห่กฐินทางไปบ้านนั่นบ้านนี้เฮ็ดทางไปทอดกฐินสมัยก่อนเพราะนั้น กฐินนี่คือว่ายังความเจริญงอกงามให้เกิดขึ้นกับ ชุมชนเราก็เกิดขึ้นกับวัดว่าอารามเป็นช่วงที่ญาติโยมสิได้ถวายความอุปถัมภ์วัดว่าอารามของเฮา มันจังได๋เฮาก็สิได้มาอยู่วัดนำกันเบิดทุกคนก็อย่าง บ่ได้อยู่เฮือนดอกแม่นบ่ เอออนาคตต่อไปว่านั้นส่วนเฮามาจันโลงมาซอยกันบูรณะปฏิสังขรณ์เพิ่นว่าบุญกฐินก็เพียงแต่ว่าเอาผ้านี่เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ญาติโยมได้เบิ่งว่าวัดว่าอารามเฮามีกำลังส่ำใดในการที่จะซอยบูรณะปฏิสังขรณ์วัดว่าอารามของเฮา ให้ ใช้ประโยชน์ได้ แล้วก็เป็นการจะโลงรักษาสืบทอดพระศาสนาศาสนาของเฮาสิอยู่ได้พระศาสนาสังคมความร่มเย็นของเฮาสิอยู่ได้อาศัยความ ญาติโยมมีความพร้อมเพรียงกันแล้วก็กฐินนี่ก็ถือว่า ตามพระบรม ที่เจตนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นอยากให้ พุทธบริษัททั้งหลายร่วมกันเฮ็ดร่วมกันทำคือความสามัคคีเฮาเฮ็ดกฐินจังซี่ก็เรียกว่าดีแล้วเป็นกฐินสามัคคี แม้แต่การทำสังฆกรรมกฐินการของพระเจ้าพระสงฆ์ ในธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นก็ บ่งบอกถึงว่าวัดใดที่มีพระภิกษุสงฆ์มีความพร้อมมีความพร้อมเพรียงกันร่วมกันเฮ็ดร่วมกันทำแม้ครั้งสมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้านี่เป็นผู้ห้อยเข็มให้พระภิกษุไปหยิบไปหยัง ที่ร่วมกันเฮ็ดมีความสามัคคีมีความพร้อมเพรียงกันในญาติโยม เพราะนั้นกฐินเนี่ยถือว่าให้มีให้เฮาได้มีความพร้อมเพรียงกันนั่นก็พร้อมเพรียงกันเพื่อเพื่ออย่างเพื่อจะลุ่งรักษาสืบทอดพระศาสนาอาศัยเหตุปัจจัยของการถวายผ้าเนี่ยถวายผ้า อ่าเพิ่นจึงถือว่ากฐินนี่เป็นบุญใหญ่ผู้ใดก็อยากเฮ็ดอยากทำเขาสิได้ทุกหมู่บ้านทุกชุมชนเป็นคหบดีเป็นเศรษฐีเป็นคนร่ำคนรวยก็อยากไปทอดกฐินหมดในการในสมัยอ่าเพราะนั้นถึงการถึงสมัยที่เขาก็ร่วมกันถ้าบ่มีเจ้าภาพหลักเขาก็ร่วมกัน อ่ามีความสามัคคีมีความพร้อมเพรียงกันว่า สิเป็นช่วงเฮาถวายความอุปถัมภ์บวรพระพุทธศาสนาจริงๆอ่าเฮาก่อนที่เข้าพรรษาเนี่ยเฮาก็นิมนต์พระนิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์ให้เพิ่นจำพรรษา อ่าว่าดวงข้าพเจ้าทั้งหลายชาวบ้านโคกเจริญที่ได้ถวายความอุปถัมภ์ปัจจัยสี่ บ่ให้พระสงฆ์มีความปริโภคบ่มีความกังวลในเรื่องของการ ปัจจัยสี่ทั้งหลาย เมื่อออกพรรษามาสิล่ะ จะเป็นช่วงที่ถ้าสมมติว่ามีเจ้าภาพกฐินเนี่ย ญาติโยมไปยังบ่แล้วคือเราบางหมู่บ้านเนี่ยเขาเจ้าก็เอาบุญดอกผ้าไปนะ เพราะว่าเป็นช่วง ที่พระเจ้าประสงค์เป็นแสวงหาผ้าในทางธรรมวินัยในทางธรรมวินัยเป็นที่เปลี่ยนผ้า แสวงหาผ้าเปลี่ยนผ้า ว่าเรื่องผ้าแต่ในสมัยก่อนเนี่ยมัน มันอึดมันอยากได้ญาติโยมสมัยแต่ก่อนเป็น สิ่งที่หายากหาลำบากมากแต่ว่าสมัยสมัยนี้ก็เป็นของหายากแล้ว ได้สร้างน้ำทำบุญเกี่ยวกับผ้าเอาไว้นี่เพิ่นว่าสำหรับอานิสงส์ของการทำบุญกฐินนี่เป็นเบื้องต้นว่า เป็นเบื้องต้นว่าการสร้างได้มีอานิสงส์ในการสร้างน้ำทำบุญกฐิน จึงเพิ่นยกเรื่องนางวิสาขาในสมัยครั้งพุทธกาลนางวิสาขาเนี่ยเป็นมหาอุบาสิกาผู้ถวายความอุปถัมภ์บวรพุทธศาสนาพระเจ้าประสงค์ผู้ไปผู้มาผู้เป็นอาคันตุกะผู้เป็น คนกับพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายผู้เป็นอาพาธ นางวิสาขาได้ไปขอพรจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในการที่จะถวายความอุปถัมภ์พระเจ้าประสงค์แล้วนางวิสาขาเนี่ยเพิ่นบอกว่าเป็นผู้เกิดขึ้นมาเนี่ยมีความงามทั้งหาประการหาไว้เพิ่นว่าเป็นเด็กน้อยเป็นผู้งามเป็นผู้สาวผู้งามเป็นผู้เฒ่าเป็นผู้งามแล้วก็เป็นบุคคลผู้เลิศกว่าหมู่ในเครื่องประดับเครื่องแต่งตัวเครื่องประดับเครื่องแต่งตัวเครื่องประดับระดามหาปราสาทของนางวิสาขามูลค่าแปดสิบโกฏิถามว่าอานิสงส์เพิ่นได้มาจากส่วนไหนบ่อานิสงส์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้ อรรถกถา ว่านางวิสาขาเนี่ยเคยสร้างน้ำทำบุญถวายผ้าไตรจีวรกับพระเจ้าประสงค์การได้ถวายผ้าไตรจีวรกับพระเจ้าประสงค์เป็นเหตุเป็นปัจจัยถ้าเกิดเป็นผู้หญิงเนี่ยเพิ่นว่าบ่อึดเครื่องประดับเครื่องแต่งตัว อาจังอานิสงส์ของกฐินนี่เป็นเบื้องต้นว่าเป็นหยังญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายคหบดีเศรษฐีทั้งหลายร่วมกันสร้างน้ำทำบุญทั่วประเทศไทยเพราะว่าก็จะเห็นว่าการทำบุญกฐินนี่เป็นบุญใหญ่เป็นบุญใหญ่ที่เฮาสิได้ร่วมกัน บูรณะร่วมกันอุปถัมภ์อุปถากบูรณะปฏิสังขรณ์จะโลกรักษาพระศาสนาเวลาอานิสงส์ของกฐินเบื้องต้นเขาเกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์สมบัติคำว่ามนุษย์สมบัติเนี่ยเกิดขึ้นมาเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยสติปัญญาของความเป็นมนุษย์เนี่ยก็เรียกว่าเป็นมนุษย์สมบัติเกิดขึ้นมาเป็นคนรูปงามประมาณรูปงามหุ่นดีรูปงามประมาณนั้นเกิดขึ้นมาเป็นคนผิวพรรณงาม สมมติว่าเป็นผู้ยกผู้งามเป็นคนสวยคนงามประมาณนั้น แล้วก็เป็นผู้แสวงหาโภคทรัพย์บ่ลำบากอย่างเดิม หาเงินหาทองหาง่าย ได้มีอานิสงส์ของการใดเคยสร้างน้ำทำบุญกฐินมาหาเงินหาทองหาง่าย เราก็เกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์สมบัติเพิ่นว่าเกิดขึ้นมาในตระกูลที่มีโภคทรัพย์เพียบพร้อมบ่ได้เกิดขึ้นมาในตระกูลยากจนยากจน เพราะนั้นก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ มนุษย์เฮาทั้งหลายนี่ มุ่งหวังและก็ปรารถนาสำหรับผู้ได้สร้างน้ำทำบุญกฐินเนี่ย มรรคผลสูงสุดใน พระศาสนาของเฮาคือ นิพพานประมาณนั้นมรรคผลนิพพานประมาณนั้น สำหรับ การได้สร้างน้ำทำบุญกฐินเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งเพื่อว่าเฮาได้ถวายผ้านี่ ผ้านี่เขาเรียกว่าเป็นบุญเป็นอ่าเป็นบุญที่จะเฮ็ดให้เฮานี่ ได้ ตัดภพตัดชาติใกล้มรรคผลนิพพานประมาณประมาณนี้ บุญที่ญาติโยมได้ถวายสิ่งใดเฮาเห็นเฮาเกิดปัญญาว่าอันใดที่ยังประโยชน์บังเกิดขึ้นกับวัดวาอารามเพื่อว่าเป็นการบูรณะปฏิสังขรณ์จะลงรักษาวัดวาอารามจะลงรักษาสืบทอดพระศาสนาก็เรียกว่าเป็น อ่าจังได้สร้างงานทำบุญอ่ามีของอ่ามีจตุปัจจัยมาร่วมกันญาติโยมก็เรียกว่าเป็นบุญบารมีนั่นหรอบุญบารมีแปลว่าสะสมผู้ใดทำสิ่งใดไว้เฮ็ดสิ่งใดไว้สะสมสิ่งใดไว้ก็มีสิ่งนั้นหลาย บุญ จังบุญนี่เพิ่นบอกว่า อาคโตเวปสันนานังอาคังธรรมังวิชานาตังให้ของเลิศก็ได้ของเลิศเป็นอย่างเดียว ผู้ใดท่านของเลิศของประเสริฐก็ได้รับผลบุญที่เลิศประเสริฐที่ ผู้ใดท่านพ่ออยก็สิได้พ่ออยคือกันในอย่างเดียว คือเฮาเฮ็ดให้ง่ายล่ะผู้ใดตั้งใจเฮ็ดตั้งใจทำว่า ที่เสียหญ้าควายมีวัชพืชมันงอกงามมันจะเริ่มตั้งใจเฮ็ดตั้งใจ มีปุ๋ยมีหยังไปใส่ลงทุนสมบูรณ์แบบประมาณผลผลิตที่ออกมาสมบูรณ์แบบที่ ฉันนั้นฉันใดคือกันการสร้างงานทำบุญคือกันถ้าตั้งใจเฮ็ดตั้งใจทำเต็มกำลังเต็มศรัทธาเต็มอย่างของเฮาเนี่ยชื่อว่าบุญที่เกิดมาเป็นว่านะหิจิตตังปสันนามิอปกานามังทักขินานังถ้าคิดมี ความเลื่อมใสมีความศรัทธาเราชื่อว่าบุญที่เกิดหน่อยอย่างบ่มีอาจจะเพิ่นยก คันเทศบุญกฐินนี่เพิ่นได้เว้าเรื่องติณบาล ติณบาลนี่เป็นคนหาหญ้าให้สร้างให้มากของเศรษฐี เศรษฐี มีจิตศรัทธามีความเลื่อมใสในพระศาสนาได้สร้างน้ำทำบุญขึ้นมากับปรารภว่าอาการที่เฮาสิสร้างบุญผู้เดียวนี่ ก็บ่ดีปานใดเพราะว่าเพิ่นว่าคันเอาบุญผู้เดียวมันบ่มีหมู่พวกบ่มีบริวาร บ่มีหมู่พวกบ่มีบริวารก็ประกาศบอก บริวารของเจ้าของทั้งหลายว่ามื้อนี้ การครั้งต่อไปเนี่ยข้าพเจ้าสิเอาบุญกฐินผู้ใดมีศรัทธาส่วนใดที่จะไปร่วมกฐินนำข้าพเจ้า เอามาร่วมเอามาร่วมเอามาร่วมกัน ติณบาลก็รำลึกนึกถึงว่าบุคคลเกิดมานี่กตเมกตปุญญาตาสะสมบุญมาไว้ผู้ใดสะสมบุญมาดีก็เกิดเป็นข้าบดีเป็นเศรษฐีส่วนเฮานี่เกิดขึ้นมายากจนเป็นคนรับจ้างนี่นี่พอได้อยู่ได้กินบ่มีส่วนเกินขึ้นมา รับจ้างไปมือๆพอได้อยู่ได้กิน เป็นย้อนเหตุว่าบ่ได้กตเมกตปุญญาตาบ่ได้สะสมบุญมาตั้งแต่บุญเก่า เพราะฉะนั้นเมื่อมีโอกาสเศรษฐีประกาศสร้างงานทั้งบุญเฮาควร หาสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปร่วมกับบุญเศรษฐี เบิ่งแล้วว่าเฮือนเจ้าของก็บ่มีสิ่งของบ่มีเงินบ่มีทองที่ไปร่วมกับท่านเศรษฐีก็เลย เห็นตั้งแต่เสื้อผ้าของเจ้าของว่าอย่างนี้เสื้อผ้า เออเสื้อผ้าก็เลยตัดสินใจอย่างเด็ดขาดว่าสิทำสิ่งที่เฮ็ดได้ยากพอมูรอบมือก็น่าว่าสละเสื้อผ้าของเจ้าของเลย เอาใบไม้เอาใบตองเอาใบไม้เอาเปลือกไม้ มาเฮ็ดเป็นเสื้อผ้าแค่นแล้วก็ไปประกาศขายเสื้อผ้าของเจ้าของเนี่ยอยู่ตลาด คนทั้งหลายเห็นกัน สมเพชเวทนากับติณบาลสมเพชเวทนาว่าติณบาลเนี่ย บ่มี สละเสื้อผ้าของเจ้าของนี่ เพื่อว่าไปขาย แต่สอบถามกับติณบาลว่าติณบาลเจ้าเสียเงินไปหยังเจ้าก็ขายเสื้อผ้าของเจ้าของ บ่มีเสื้อผ้ามันก็ทุกข์ยากลำบากเลยมันสิไปไสมาไสบ่ได้ ติณบาลก็เลยบอกว่าข้าพเจ้า รำลึกนึกถึงว่าข้าพเจ้าเกิดขึ้นมายากจน บ่ได้สร้างน้ำทำบุญมาตั้งแต่ในอดีตชาติ ชาตินี้มีโอกาสได้สร้างน้ำทำบุญร่วมบุญกฐินของท่านเศรษฐีก็เลยที่หาปัจจัยในการที่จะไปร่วมบุญกับท่านเศรษฐีก็มีแนวที่ไปร่วมบุญก็มีแต่เสียบาทซื้อให้เนี่ย ซื้อ เสียบาทเนี่ย ผู้คนเห็นทั้งหลายก็ได้เห็นก็ได้สงเคราะห์เด็กหน้ากับติณบาลก็ได้ซื้อติณบาลเรียนได้ใจก็คิดว่าชาตินี้ก็คงจะเป็นชาติสุดท้ายที่ข้าพเจ้าที่นุ่งเปียกไม่เลยแต่ชาติต่อไป ขึ้นมาก็จะให้ข้าพเจ้ามีความขัดสนขาดสนเสื้อผ้าเครื่องประดับเครื่องแต่งตัวทรัพย์สินเงินทองทั้งหลายตั้งใจมีความตั้งใจมุ่งมั่นขนาดนี้กัน ก็เลยได้เงินมา สี่บาทเป็นว่า ได้ไปซื้อด้ายกับเข็มไปร่วมกับท่านเศรษฐี เมื่อไปร่วมกับท่านเศรษฐีมันว่า ข่าวการสร้างน้ำทำบุญของติณบาลเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำได้ยาก เป็นสิ่งที่ทำได้ยาก พระเจ้าแผ่นดินพระเจ้าพิมพิสารได้ยินข่าวก็เลยไป สงเคราะห์ ทรงพระราชทรัพย์ไป สงเคราะห์ให้ติณบาลโอ้ติณบาลเฮ็ดทำสิ่งที่ทำได้ยากบ่มีผู้ใดกล้าเฮ็ดได้ คนอยู่เทิงศาลาน้ำเฮาอยู่นี่บ่มีผู้ใดกล้าเฮ็ดได้ เป็นสิ่งที่เฮ็ดได้ยากถึงค่าบ่หลายนี่ค่า มีค่าขายเสื้อขายผ้าขายได้อยู่สี่บาทนึงแต่ว่าเป็นสิ่งที่เฮ็ดได้ยาก ค่าหักบดีเศรษฐีก็เลยเอาติณบาลเอาสงเคราะห์ก็เลยไปทานในติณบาลว่าแต่ว่าส่วนบุญให้ข้าพเจ้าขอแบ่งบุญนั้นเด้อ เอาไปมาคนทั้งหลายก็เลยไปทานในติณบาลนะอย่างโยมติณบาลจากคนถูก ที่ท่านเสียท่านป่าของเจ้าของนี่ อานิสงส์เพิ่นว่าเกิดผลบุญเกิดทันทีเกิดขึ้นในชาตินี้เศษพระเจ้าแผ่นดินก็เอาไปพระราชทานทรัพย์สินให้ คนทั้งหลายไทบ้านไทเมืองก็ไปขอบุญน้ำติณบาลเศรษฐีติณบาลทำสิ่งที่ทำได้ยาก กับเอาทรัพย์สินเงินทองไป ให้ติณบาลเอาไปมาติณบาลจากคนยากคนจนคนเอาไปท่านให้ก็ได้เป็นเศรษฐีขึ้นทันทีเพิ่นบอกว่าในบุญอานิสงส์เกิดขึ้นในทันทีในชาตินี้แต่ว่าสิ่งที่ติณบาลทำเนี่ยถึงค่าหน่อยก็จริงแต่ว่าเป็นสิ่งที่ทำได้ยากอย่างเดิมเป็นสิ่งที่ทำได้ยาก สมมติว่าเป็นเศรษฐีมีเงินร้อยล้านเนี่ยเมื่อท่านยี่สิบบาทเนี่ยเขาถือว่า เป็นได้บุญได้อานิสงส์ก็ได้หลายได้ประมาณ คนยากคนจนขัดสน บ่มีข้าวน้ำโภชนาอาหารมีเงินยี่สิบบาทท่านเบิดซ้ำเลย ผู้คนจังสี่สิได้อานิสงส์ได้บุญผลบุญหลายเขาเรียกว่าท่านสุดกำลังของเจ้าของแต่ว่าการเป็นเศรษฐีมา ท่านจะมีเงินร้อยล้านนะไปนึงถึงกับบ่ได้หลายพอยี่สิบบาทเพราะนั้นเราเรียกว่าในจิตตังปัสสนิอปกานามังคกินานัง จากนั้นไปก็บอกว่าติณบาลนี่ ละชีวิตจาก โลกมนุษย์ไปเกิดขึ้นสวรรค์ขึ้นโลกสวรรค์ คำว่าโลกสวรรค์เนี่ยสวรรค์เนี่ยโยมสมบัติของโลกมนุษย์เนี่ยผู้ที่รวยที่สุดมีทรัพย์สินหลายที่สุดเพิ่นเอิ้นว่าพระเจ้าจักรพรรดิพระเจ้าจักรพรรดิสมบัติของโลกมนุษย์ พระเจ้าจักรพรรดินี่ยิ่งใหญ่กว่าพระเจ้าแผ่นดินพระเจ้าจักรพรรดินี่ที่มี บริวารเป็นขอบเขตเป็น หลายๆประเทศเพิ่นเอิ้นว่าการไปได้ดีเป็นประเทศเดียว นี่คือสมบัติของโลกมนุษย์ที่มีความเกี่ยวข้องแต่ว่าสมบัติของโลกมนุษย์ทั้งหลายนี่ยังบ่พอสมบัติของสวรรค์เพราะนั้นคนยังถือว่าคันได้สวรรค์สมบัตินี่เพิ่นก็ถือว่าเป็นของเลิศของประเสริฐนะ บิณฑบาตได้ละจากโลกมนุษย์ไปก็ไปเกิดที่โลกสวรรค์เพราะนั้นญาติโยมทั้งหลายเฮาเฮาเข้าใจว่าการสร้างน้ำทำบุญในส่วนใดเฮาเพิ่นว่าให้สิ่งจังใดไว้ ให้สิ่งเลิศสิ่งประเสริฐสิ่งก็สิได้ของเลิศของประเสริฐในการเป็นสิ่งตอบแทนเพื่อนเพราะนั้นเฮาทำบุญ กฐินครั้งนี้ให้ญาติโยมได้เข้าใจว่ากับญาติโยมทั้งหลายนี่ทำบุญเพื่อที่จะเป็นเครื่องบูชาต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อจะร่วมสืบทอดรักษาศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ร่วมกันจัดทำผ้ากฐินให้สำเร็จบังเกิดขึ้นตามพระบรมพุทธานุญาตเพื่อว่าเป็นบุญเป็นกุศลที่จะเป็น สิ่งติดตามตัวเป็นอริยทรัพย์เป็นทรัพย์อันประเสริฐถ้าได้สร้างงามสร้างคุณงามความดีก็เกิดว่าเป็นอริยทรัพย์คำว่าอริยทรัพย์เนี่ยเป็นทรัพย์ประเสริฐโจรก็ลักก็บ่ได้ขี้ขโมยก็ลักก็บ่ได้เขาเรียกว่าคือบุญคือกุศลเนี่ยคือคุณงามความดีบุญกุศลใครเฮ็ดได้แล้วเนี่ยแม้นผู้ใดมาลักไปของเฮาไปก็ลักไปบ่ได้ญาติโยมบ่คือทรัพย์สินส่วนอื่นเพิ่นเรียกเอิ้นว่าอันนี้ก็เอิ้นว่าทรัพย์ซุ่มที่เป็นบุญเป็นกุศลนี่เรียกว่าเป็นอริยทรัพย์เป็นทรัพย์อันประเสริฐเพราะนั้นเฮาก็ได้ ถวายเป็นพุทธบูชาต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ถวายความอุปถัมภ์ต่อวัดวาอารามเพื่อจะร่วมรักษาสืบทอดหลักธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใน วัดวาอารามในศาสนาอันนี้อาจารย์อาตมาจะเริ่มข้อกับไว้ว่ามีศาสนาบุคคลคือพระเจ้าประสงค์ในวัดวาอารามที่เฮาสิได้ถวายความอุปถัมภ์ อุปถัมภ์กับพระเจ้าประสงค์ในปัจจัยสี่ตลอดจนถึงว่าศาสนสถานจังหวัดวาอารามของเฮาเนี่ยอันใดขาดตกบกพร่องเฮาสิได้ร่วมกันบูรณะปฏิสังขรณ์อาศัยเหตุอาศัยปัจจัยในช่วงการสมัยของการทำบุญการทำบุญกฐินนี่แหละเพราะนั้นเฮาจึงได้เห็นทุกหมู่ทุกเหล่าทุก ส่วนบ่ว่าจะเป็นพระเจ้าแผ่นดินคหบดีส่วนราชการเนี่ยเขาจะจึงร่วมกันสร้างน้ำทำบุญในช่วงบุญกฐินแล้วก็ศาสนาวัตถุสิ่งใดที่มันยังขาดตกบกพร่องในวัดว่าอารามของเฮาเฮาสิได้บูรณะปฏิสังขรณ์ศาสนาธรรมศาสนาพิธีเพื่อจะโลกรักษาทางนี้ทางนั้นก็เพื่อจะโลกรักษาสืบทอดศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเครื่องถวาย เป็นพุทธบูชาอนันตาอนุโมทนากับญาติโยม ปีใดเดี๋ยวเขาก็มีเจ้าภาพถึงมีเจ้าภาพเขาก็ไปร่วมบุญร่วมกุศลน้ำเพิ่นได้เบิดเป็นบุญเป็นกุศลเป็นสิ่งที่จะเป็นติดตามเข้าไป จังเพิ่นว่าผล บุญกุศลเฮ็ดให้เฮาเกิดขึ้นมาเป็นรูปบ่ขาดบ่เกินเครื่องประดับเครื่องแต่งตัวเกิดขึ้นมาเป็นคนรูปสวยรูปงามเกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์สมบัติเกิดขึ้นมาอยู่ในตระกูลที่บ่ ขัดสนยากจนเป็นส่วนหนึ่งของการ ได้สร้างงานทำบุญเกี่ยวกับการอุปถัมภ์อุปถัมภ์บวรพุทธศาสนา เอาโอกาสต่อไปเราพวกที่ รับพรเนาะผู้ที่รับพรที่รับพรนี่เนาะรับพรถวายภัตตาหาร